สวัสดีสวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วกับทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำของอร่อยๆมาให้ชมมาให้ ได้อินนะครับ ได้เห็นแล้วอยากจะรับประทานนะครับ แน่นอนครับร้านนี้ ไก่ทอด ห้า บาท ตลาดกระเทียมหนึ่ง ร้านคนดังใจดี พี่ปองคนใจดีนี่เองครับ ลูกชายผมภรรยาโอ้ยชอบมากเลย ผมก็ชอบ พี่ปองบอก ชั่วโมงกว่าๆก็หมดแล้วเมนูนี้ มีวันละสิบกิโล มีวันละสิบกิโล ทำไมถึงอร่อยครับ ทำไมถึงอร่อยครับต้องบอกว่า ถามพี่ปองพี่ปองบอกว่า ทดลองการทำ แป้งสูตรพิเศษ ทำให้กรอบหอม เย็นแล้วก็ยังกรอบ แล้วก็ต้องทอด ด้วย เรียกว่า พอเริ่มเหลืองปุ๊บเอาขึ้นเลยอ่าไม่งั้นมันเกรียมปุ๊บ ให้ผึ่งลม ให้มีระยะห่างด้วยนะครับ จะทำให้พัดลมเนี่ยแกมาเป่าฟูดเนี่ย ทำให้ไก่เริ่มเย็นลงเร็วขึ้น นี่แหละเป็นเคล็ดลับทำให้กรอบ ใครมารับประทานแล้วติดใจ ถุงหนึ่งไม่พอสองถุงตามมา <laughs> เท่าไหร่ต้องบอกว่า พี่ปองคนดังใจดีมีเซอร์ไพรส์ทุกครั้งมีเซอร์ไพรส์ทุกครั้ง มีอะไรอร่อยอร่อยมาแนะนำ ให้เสมอนะครับและก็ยังใจดีเหมือนเดิมยังใจดีเหมือนเดิมมีแถมมีแจก มีคุยด้วย จิตใจที่มีคุย สนทนาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็ยังบอกสูตรให้กับทุกท่าน ที่อยากนำไปเป็นอาชีพนะครับ ที่อยากนำไปเป็นอาชีพนะครับ ช่วงนี้หลายท่านคิดอุ๊ยจะทำอะไรดีจะทำอะไรขายดี ลองดูครับ แคบไก่เทวดาแคบไก่สีทองแคบไก่สามกรอบ นะครับของพี่ปองคนดังใจดี ลอง โทรมาสอบถามได้นะครับมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือถ้าอยู่ใกล้แวะมาดูเองเลยแวะมาดูเองเลย ผมก็ถามพี่ปองว่าพี่ปองครับ คนโทรมาเนี่ยลูกค้าลูกที่ดูรายการเนี่ย สมาชิกที่ดูรายการแล้วก็โทรมาเนี่ยพี่ปองยังบอกสูตรอยู่เปล่าบอก พี่ปองบอกช่วยกันช่วยกันตอนนี้ มีอะไรต้องช่วยกันช่วยกันรักกันรักกัน ดูครับพี่ปองครับ ครับ ขอให้พี่ปองครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม โชคดีถูกหวยนะครับพี่ครับ
จ้ะนี่แหละจะ
สี่เก้าใช่ไหมพี่สี่เก้าด้วยอะไร
เอางั้นเลยเหรอ เอาสี่เก้าเลยนะ
ก็พี่เขียนไปสี่เก้าใช่ไหม
สี่เก้า
นี่ครับท่านผู้ชมครับ น่ารับประทานขนาดไหนท่านผู้ชมดูนะ ร้อนๆแบบนี้ควันๆแบบนี้นะครับห้ามเอามือแตะนะฮะเด็กๆเอามือไปหยิบไปจับงี้ไม่ได้นะลูกเออนี่ นะครับของดีกับไก่ทอดร้านพี่ปอง ตลาดกระเทียมนะครับอ่อนนุช สิบเจ็ดแยกสิบเก้าครับมาพบกับคนดังนะครับดังมาหลายปีแล้ว นะครับ <laughs> นะครับ ไม่ใช่ใครมาหาแล้วบอกเห็นแต่แม่ค้าพี่เป็นเกาหลีมาเจ้าใหม่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ <laughs> สวยเหมือนเกาหลีแค่นั้นเท่านั้นเองนะครับ
หมดเลย
อ่า ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนะ